ฟ้านะครับ หรือการ์ด Spring Rabbit นะครับ คุณสมบัติก็คือสามารถปั๊ม meat หรือ monster fish แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่นะครับ เลือดเรา มีอยู่ สองพันแปดร้อยสามสิบสอง ครับ จะปั๊ม สิบชิ้นนะครับ อ่า ตอนนี้เลือดผม ห้าพันสี่ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ สิบชิ้นขึ้นมา สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ครับ ตกแล้ว ปั๊มได้ สอง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ ถ้าผมใส่ ห้า ห้า สี่ สาม ปั๊มสิบนะครับ สี่ ขึ้นมา สามร้อย สามพันสามสิบเอ็ด ตก ปั๊มชิ้นละ สามร้อย นะครับ เรามาสรุปกันนะครับ ไม่ใส่ ตกแล้วขึ้นมา สองร้อยเจ็ดสิบ ต่อชิ้นนะครับ ใส่ เลือดขึ้นมา สามร้อย ต่อชิ้นนะครับ สำหรับความคุ้มค่าก็ ลองตัดสินใจกันดูนะครับ